สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านในโซนปทุมธานีกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ ทั้งเดินทางเข้าเมืองแล้วก็เดินทางออกนอกเมืองค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่า วีวิลเลจ สอง ค่ะ เป็นโครงการจากแสนสิรินะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลตลอดเวลาเลยค่ะ และยังเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด และก็มีกล้อง ซี ซี ที วี รอบๆโครงการค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าโครงการเราจะพบกับพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ นอกจากลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายได้แล้วนะคะ ก็ยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆอีกด้วยค่ะ รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ถือว่าโครงการนี้อยู่ในทำเลศักยภาพเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งตลาดสดห้างสรรพสินค้า โรงเรียน และก็สถานพยาบาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสนวนคร อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดไทและก็แหล่งช้อปปิ้งอีกหลายที่เลยค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนวนครอีกด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านได้ตามมิวเข้าไปชมกันแล้วค่ะ ว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวา และก็อยู่ที่ซอย ห้า ของโครงการนะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะคะ ด้านหนึ่งสามารถวางเป็นชั้นวางทีวี ตู้โชว์ และก็ตู้เก็บของต่างๆก็ได้ และอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็สามารถวางเป็นโซฟา โซฟาเบด หรือว่าจะเป็นชุดรับแขกก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเกิดเดินลึกต่อเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้อง แล้วก็การมุงหลังคาค่ะ เหมาะสำหรับการทำเป็นครัวไทยเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้พื้นที่บริเวณด้านหลังยังสามารถทำเป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ด้วยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้นสองมีทั้งหมดสองห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้สบายๆเลยค่ะ และก็ยังมีพื้นที่เหลือที่สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้ง วางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางชั้นวางทีวีเพื่อดูทีวีในห้องนอนก็ได้นะคะ ฝั่งบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านจะมีหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถรับแสงแดดได้ตลอดทั้งวัน หรือว่าจะเปิดเพื่อระบายอากาศก็ได้นะคะ วิวหน้าบ้านจะเป็นวิวสวนสาธารณะซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้กันเลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาดหกฟุตได้ค่ะ และมีมุมพื้นที่นะคะที่สามารถวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมสำหรับนั่งทำงานก็ได้ค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวห้องนะคะ จะมีหน้าต่างค่ะ บานสไลด์ถึงสองบานด้วยกัน ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติ และก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่ชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน วีวิลเลจ สอง เริ่มต้นที่หน้าโลตัสคลองหลวง ขับตรงไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเอราวัณหนึ่ง ตรงต่อไปอีก เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านขนาดกระทัดรัดค่ะ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย แล้วก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มิวแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ส่วน อี พี หน้าจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ